อ่าสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม เอ วี เอส นะครับ Video Editor ครับ อ่าแลกแลกแลก นี่ครับหน้าตาหน้าตาของมัน สมมุตินะครับ เราก็เลือกคลิปวิดีโอเข้าไปเลย เราจะเอาคลิปไหน สมมติเราคลิปนี้ แล้วใส่อะไรมาก็ได้ ใส่เพลง ใส่ ใส่เพลง ใส่คลิปวิดีโอ ใส่อะไรก็ได้ครับ นี่ครับ มาดู option แรกของมันเลย นี่คือ option สมมุติ เออ มันต้องมีสองคลิปด้วยเหรอ งั้นผมเอาคลิป title เพลงผมมา ดูดู เดี๋ยวคลิป title เพลงผมเลยนะ นี่นะครับ เอาคุณลากมาใส่ก่อนเลย แต่คุณลาก อ่า ตัวที่คุณ มาข้างหลัง ดูนะครับ คุณเข้าไปดูใน option แรกอะครับ คุณจะเลือกอะไรก็ได้ แต่ผม ผมขอเลือกเป็นอย่างนี้ก็พอครับ ครับ คุณก็เลยมาดูคลิปวิดีโอดู นะครับ คุณมา เวลามันถึงตรงนี้มันก็จะบรีบมาในหน้านี้นะครับ ครับ พูดถึง ไอ้นี่ก็คือ สมมุตินะ ผมมันลากนี่มาใส่ หนึ่งก่อนนะครับ ถ้านี่มาใส่ตรงนี้ปุ๊บ คุณดูนะครับ ตอนมันหมุนภาพมันก็จะเป็น แบบว่าภาพเก่าๆอะครับ เข้าใจนะครับ แต่ผมไม่ใส่ มันไม่ มันไม่ค่อย ผมไม่ค่อยชอบ คุณจะใส่อะไรก็ได้ โอ้โห option เยอะแยะเลย คุณจริงๆ ไอ้นี่ก็คือสมมุตินะ คุณก็ลากออกมา คุณก็เขียนอะไรก็ได้ตรง ตอน ว้าย แหลกแหลกแหลก โทษครับ โทษครับ คุณดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกเฝิง เลือกฝี เลือกเอาอักษร เลือกฝี ผมเอาสีชมพู เพราะ สีโรงเรียนผมเป็นสีชมพูฟ้านะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าอย่างเงี้ย แล้วคุณได้เขียนอะไร คุณได้เขียนเรื่องของคุณเถอะครับ เลือก ลายครับ ผมไม่ชอบครับ แล้วนี่ก็พวกอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน option นี้ อ่า แล้วมาดูการย่อคลิปปิดเลยนะครับ สมมุติ สมมุติดูนะครับ คุณไม่ชอบ ตรงนี้คุณก็เลื่อนไป เลื่อนรอกดเลื่อนเลื่อนไป คุณก็ตัดกดข้างหน้าปุ๊บ ครับ ตัดข้างหน้า ถ้าคุณอยากให้มันกลับมาคุณก็เลื่อนมาสุดเลยครับ แล้วกดหนึ่ง เลยครับ แล้วกดนี่ครับ มันก็จะกลับมาแล้วครับ เข้าใจนะครับ แต่ผมไม่ตัดครับ ตัดไปแค่เท่านั้นนะครับ ถ้าอยากตัดเสร็จแล้วกดโอเคเลย ผมไม่ตัดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดูทั้งหมด ครับ เข้าใจนะครับ แล้วเวลาเซฟนะครับ กดนี่ แล้ว next อ่า ผมแนะนำให้เป็น ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับ เพราะว่าสำหรับผมมันดูโอเคอ่ะ คุณจะมี เอ วี ไอ อะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ แล้วก็เซฟไว้ใน ในนี่ที่คุณต้องการ ก็ My Video แล้วกันนะครับ ครับ กดโอเค ก็รอมันรันครับ ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ผมก็จะมาสอนแค่นี้นะครับ คุณรอมันโหลดเสร็จ มันก็จะไปขึ้นไฟล์ในคุณที่คุณจะต้องการนะครับ ครับ สวัสดีครับ